สวัสดีครับ การทำธุรกิจในไทยนี่มีเรื่องกฎหมายให้ต้องใส่ใจเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกฎหมายตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย ก็คือพระราชบัญญัติการบัญชี พศ 2543 ตัวนี้เขาปรับปรุงมาเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยแล้วนะครับ ใครทำธุรกิจอยู่ต้องรู้เลยครับ เพราะมันเหมือนเป็นคู่มือทำบัญชีให้ถูกต้องเลย
ใช่ค่ะ กฎหมายนี้จริง ๆ ก็ออกมาแทนฉบับเก่าตั้งแต่ปี 2515 นู่นเลยนะคะ เป้าหมายหลักๆ เลยก็คืออยากจะยกระดับมาตรฐานการทำบัญชีให้มันโปร่งใส ชัดเจนขึ้นทำให้เราเห็นภาพกิจการจริงๆอะค่ะ ซึ่งมันสำคัญต่อการบริหารแล้วก็ความน่าเชื่อถือมากๆเลยค่ะ
ครับผม
ไม่ใช่แค่ทำตามกฎนะคะ แต่มันคือการวางรากฐานที่ดีให้ธุรกิจเลยค่ะ
ครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ ผมว่าคนทำธุรกิจหลายคนอาจจะสงสัย โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับว่า เอ๊ะ ใครกันแน่ที่กฎหมายบังคับว่าต้องจัดทำบัญชี
อ๋อ หลักๆ เลยนะคะ ก็คือพวกธุรกิจที่จดทะเบียนนะคะ อย่างเช่น ห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล บริษัทจำกัด บริษัทมหาชนจำกัด แล้วก็รวมถึงบริษัทต่างชาติที่เข้ามาทำธุรกิจในไทยด้วยนะคะ แล้วก็พวกกิจการร่วมค้าตามเงื่อนไขภาษี
อ๋อ
พูดง่ายๆ ก็คือนิติบุคคลส่วนใหญ่ที่ตั้งตามกฎหมายไทย หรือว่าเข้ามาทำธุรกิจในไทยเนี่ยมีหน้าที่ต้องจัดทำบัญชีค่ะ
ครับผม
อ๋อ แล้วก็ยังมีอีกนิดนึงคือบางทีนะคะ กฎหมายก็อาจจะกำหนดให้ธุรกิจแบบบุคคลธรรมดา หรือว่าห้างที่ไม่ได้จดทะเบียนบางประเภทเนี่ยต้องทำด้วยถ้าเกิดเข้าเกณฑ์ที่เขาประกาศกำหนดนะคะ
ครับครับเข้าใจครับ ทีนี้ในกฎหมายมันมีศัพท์เฉพาะทางบัญชีทางกฎหมายอยู่เหมือนกันนะครับ ที่อาจจะฟังแล้วงงๆนิดหน่อย ช่วยอธิบายคำสำคัญสำคัญที่เราควรรู้หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ อย่างคำแรกเลยนะคะ งบการเงินอันนี้สำคัญมากเลยค่ะ มันคือรายงานที่สรุปผลงาน แล้วก็สุขภาพทางการเงินของธุรกิจเรานะคะ เช่น งบดุล งบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสด พวกนี้เหมือนเป็นรายงานประจำปีของธุรกิจเลยค่ะ
ครับ เหมือนบัตรสุขภาพธุรกิจเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนคำว่าผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชี อันนี้ก็คือตัวกิจการหรือบริษัทที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้นี้นะคะ ที่ต้องรับผิดชอบให้มีการทำบัญชีเกิดขึ้นจริง
ครับ
แล้วก็จะมีผู้ทำบัญชีอีกคำหนึ่งนะคะ คนนี้คือคนลงมือทำบัญชีจริง ๆ อาจจะเป็นพนักงานในบริษัทเราเอง หรือเราอาจจะจ้างสำนักงานบัญชีข้างนอกก็ได้ค่ะ แต่ว่าสำคัญคือคนทำบัญชีเนี่ยต้องมีคุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนดด้วยนะคะ
อ๋อครับ
ซึ่งกรมพัฒนาธุรกิจการค้า หรือที่ในกฎหมายเขาจะเรียกว่าอธิบดีนะคะ จะเป็นคนคอยดูแลเรื่องคุณสมบัติพวกนี้
เข้าใจแล้วครับ พอรู้แล้วว่าใครต้องทำใครเป็นคนทำทีนี้หน้าที่หลักๆ เลยครับ ที่กิจการต้องทำตามกฎหมายนี้ มีอะไรบ้างครับ แบบที่เป็นหัวใจสำคัญเลย
ค่ะ ก็มีหลายอย่างที่ต้องใส่ใจเลยนะคะ อย่างแรกคือต้องเริ่มทำบัญชีให้ถูกเวลา คือต้องเริ่มตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำธุรกิจ หรือวันที่จดทะเบียนเลยนะคะ แล้วก็ต้องปิดบัญชีอย่างน้อยปีละครั้งทุกรอบ 12 เดือนค่ะ
ครับผม ปีละครั้ง
ใช่ค่ะ อย่างที่สองคือ ต้องจัดทำงบการเงินตามรูปแบบแล้วก็รายการที่เขากำหนดไว้นะคะ แล้วก็ต้องยื่นงบการเงิน อันนี้เนี่ยให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าภายในเวลาที่กำหนดด้วยค่ะ ซึ่งเวลาก็จะต่างกันไปตามประเภทธุรกิจ อย่างเช่น บริษัทจำกัดก็ต้องยื่นภายใน 1 เดือนหลังจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นอนุมัติงบแล้วนะคะ
อ๋อครับ แล้วงบการเงินที่ว่าเนี่ยครับ ต้องมีคนมารับรองความถูกต้องก่อนยื่นไหมครับ เห็นบางทีพูดถึงผู้สอบบัญชีกัน
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ โดยทั่วไปนะคะ งบการเงินของบริษัทแล้วก็ห้างหุ้นส่วนส่วนใหญ่เนี่ยต้องผ่านการตรวจสอบแล้วก็รับรอง โดยผู้สอบบัญชีรับอนุญาต หรือที่เราเรียกกันว่า CPA อะค่ะ
ครับ CPA
ใช่ค่ะ ต้องตรวจก่อนยื่นเสมอ เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลมันถูกต้องน่าเชื่อถือ แต่ว่าก็มีข้อยกเว้นนะคะสำหรับกิจการที่ขนาดเล็กมากๆ อย่างเช่น ห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนเล็ก ๆ ที่มีทุนหรือสินทรัพย์หรือรายได้ ไม่เกินเกณฑ์ที่เขากำหนด อันนี้กฎหมายก็ผ่อนผันให้ไม่ต้องมีผู้สอบบัญชีก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ ก็มีข้อยกเว้นให้รายเล็กๆ นะครับ
อันนี้ก็สำคัญมาก
ครับ เรื่องเอกสารนี่น่าจะเป็นเรื่องปวดหัวของหลาย ๆ ธุรกิจเลยนะครับ แล้วเรื่องการเก็บรักษาล่ะครับ กฎหมายว่ายังไงบ้างครับเรื่องนี้
เป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ ค่ะ อย่างที่คุณว่าเลยเพราะเอกสารมันคือหลักฐานเนาะ กฎหมายเขากำหนดว่าต้องเก็บรักษาบัญชี แล้วก็เอกสารประกอบการลงบัญชีเนี่ยไว้ที่สำนักงานใหญ่หรือที่ทำงานหลักของเรานะคะ
ครับ ที่ออฟฟิศ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องเก็บไว้นานไม่น้อยกว่า 5 ปีค่ะ นับจากวันปิดบัญชี
5 ปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่ง 5 ปีนี้ก็สอดคล้องกับระยะเวลาที่ทางสรรพากรหรือหน่วยงานอื่น อาจจะมีการตรวจสอบย้อนหลังได้อะนะคะ
อ๋อ ครับครับมีเหตุผล
ค่ะ แล้วถ้าเกิดเอกสารมันเกิดหายหรือเสียหายขึ้นมานะคะ ก็ต้องรีบแจ้งกรมพัฒนาธุรกิจการค้าภายใน 15 วันค่ะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือถ้าเกิดเลิกกิจการแบบที่ไม่มีการชำระบัญชี ก็ต้องส่งมอบเอกสารพวกนี้ให้กรมเขาเก็บรักษาต่อด้วยค่ะ
โหละเอียดเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ การจัดการเอกสารที่ดีนี่เลยสำคัญมาก ไม่ใช่แค่ทำตามกฎหมายนะคะ แต่เพื่อประโยชน์ของกิจการเองด้วยจริง ๆ
ฟังดูมีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเกิดทำพลาดไปไม่ได้ทำตามข้อกำหนดเหล่านี้จะมีบทลงโทษยังไงบ้างครับ
อ๋อ มีค่ะ มีแน่นอนค่ะ กฎหมายกำหนดบทลงโทษไว้ชัดเจนเลยค่ะ แต่ว่ามีจุดที่น่าสนใจนิดนึงคือ ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ หลายอย่างนะคะ เช่นอาจจะยื่นงบช้าไปนิดหน่อย หรือว่าไม่ได้จัดทำบัญชีบางส่วน แต่ว่าไม่ได้เกิดจากเจตนาทุจริตอะไรแบบนี้นะคะ ปัจจุบันโทษปรับทางอาญาแบบเดิมๆ เนี่ยได้ถูกเปลี่ยนเป็นค่าปรับเป็นพินัย ตามกฎหมายใหม่แล้วค่ะ คือพรบว่าด้วยการปรับเป็นพินัย
อ๋อ ค่าปรับเป็นพินัย
ใช่ค่ะ แนวคิดเขาคืออยากจะเน้นให้แก้ไขปรับปรุง มากกว่าจะไปตีตราว่าเป็นอาชญากรนะคะ
ครับ เข้าใจได้ครับ
แต่ว่าค่าปรับก็ยังสูงอยู่นะคะ อย่างเช่นไม่ยื่นงบตามกำหนดเนี่ยอาจจะโดนปรับสูงสุดถึง 50,000 บาทเลยนะคะ หรือไม่เก็บเอกสารก็มีค่าปรับเหมือนกันค่ะ
โห ก็ยังเยอะอยู่
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ ร้ายแรงกว่านั้น เช่น จงใจทำลาย ซ่อนเร้น หรือว่าปลอมแปลงบัญชีหรือเอกสารสำคัญ อันนี้ยังถือเป็นโทษอาญานะคะ มีทั้งจำคุกแล้วก็ปรับเลยค่ะ และที่สำคัญคือกรรมการหรือผู้บริหารของบริษัทเนี่ยอาจจะต้องร่วมรับผิดด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ตัวบริษัท
ครับ ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าการทำบัญชีให้ถูกต้องตามพรบการบัญชีเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำไปงั้นๆนะครับ เพื่อให้รอดค่าปรับอย่างเดียว แต่มันคือการสร้างความน่าเชื่อถือ ความโปร่งใส ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจเลยทีเดียว
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การมีระบบบัญชีที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่ทำตามหน้าที่ทางกฎหมายนะคะ แต่มันยังสะท้อนถึงการบริหารจัดการที่ดี หรือที่เราเรียกว่า good governance ด้วยค่ะ
ครับผม
มันช่วยให้ผู้บริหารเห็นภาพจริง ๆ ของกิจการทำให้ตัดสินใจอะไรต่างๆ ได้แม่นยำขึ้น มีคำถามที่อยากจะชวนให้ลองคิดต่อกันดูนะคะว่า นอกเหนือจากข้อบังคับทางกฎหมายแล้วเนี่ย ข้อมูลบัญชีที่บางทีเราอาจจะมองเป็นแค่ตัวเลขน่าเบื่อๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะซ่อนโอกาสทางธุรกิจอะไรไว้บ้างหรือเปล่า ถ้าเราเอาข้อมูลพวกนี้มาวิเคราะห์อย่างเข้าใจจริง ๆ มันอาจจะกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะคะ